สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผม PIEN PA PAI นะครับวันนี้ก็มาแจกแบบลายเซ็นอีกเช่นเคยนะครับลายเซ็นที่มีความหมายที่ดีนะครับแล้วก็แจกฟรีอีกต่างหากนะครับโอเควันนี้ก็รายชื่อเลยทีเดียวนะครับมาเริ่มชื่อแรกกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับชื่อแรกคุณนฤมลนะครับนอหนู นะครับปึ๊บตัวลึกนะครับแล้วก็มอม้านะครับจบด้วยลอลิงนะครับคุณนฤมลนะครับเขียนไม่ยากนะครับต่อไปนะครับคุณสุรัตน์ชัยนะครับสอเสือ นะครับแล้วก็รอเรือต่อเต่า นอหนูกรันนะครับแล้วก็ชอช้างนะครับ จบด้วยยอยักษ์นะครับคุณสุ รัตน์ชัยนะครับประมาณนี้นะครับต่อไปคุณวชิรวิทย์นะครับ วชิรวิทย์วแหวนนะครับชอช้างนะครับรอเรือ แล้วก็วแหวนนะครับยกปากกานะครับแล้วก็ ทอทหารนะครับแล้วก็ยอยักษ์กรันนะครับคุณวชิรวิทย์ประมาณนี้ครับผม ต่อไปนะครับคุณจิรกิตนะครับจอจาน นะครับขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็รอเรือ กอไก่ต่อเต่านะครับแล้วก็ต่อเต่าอีกตัวหนึ่ง ใส่กระลัดนะครับจิรกิตนะครับต่อไปนะครับชื่อของคุณมณีทิพย์นะครับมอม้า นะครับนอนเนน ต่อทหารพอพานนะครับแล้วก็อ๋อไม่มียอยักษ์กระลันเอาใหม่เอาใหม่นะครับ คุณมณีทิพย์มอม้านะครับ นอนเนน แล้วก็ทอทหารแล้วก็จบด้วยพอพานนะครับคุณมณีทิพย์นะครับคำว่าทิพย์นี่ไม่มียอยักษ์กระลันต่อไปนะครับคุณกลการนะครับกอไก่นะครับปึ๊บลอลิงนะครับก็อยากจบปากกาเนาะแล้วก็กอไก่สระอานอหนูนะครับแล้วก็จบด้วยต่อเต่ากระลันนะครับคุณกลการ ต่อไปนะครับคุณพัชรีนะครับพอพาน จอช้างนะครับ รอเรือนะครับสระอีจบเลยนะครับคุณพัชรีประมาณนี้นะครับไม่มีตัวใดกระลันต่อไปคุณพุทธชาตินะครับพอพาน ทอทหารทอธงนะครับชอช้าง สระอาจบด้วยต่อเต่าสระอีนะครับคุณ พุทธชาติประมาณนี้ ต่อไปนะครับคุณเทพรังสรรค์นะครับสระเอ ทอทหารนะครับพอพาน รอเรือนะครับขออนุญาตยกปากกางองูสอเสือนะครับรอหัน นะครับแล้วก็คอควายกลัน นะครับคุณเทพรังสรรค์ประมาณนี้ครับผม ต่อไปนะครับคุณชัยพรนะครับชอช้าง นะครับยอยักษ์พอพานนะครับแล้วก็จบด้วยรอเรือนะครับใส่แม่นากาศนะครับ คุณชัยพร ต่อไปนะครับคุณพลวัฒน์นะครับพอพาน ลอลิงนะครับ ยกประกาศนะครับวอแหวนทอผู้เท่าจบด้วยนอหนูกรันนะครับคุณพลวัฒน์ประมาณนี้อย่าลืมใส่จุด ต่อไปนะครับคุณพัชรินนะครับพอพาน จอช้างนะครับรอเรือนอหนูทอทหารจบด้วยรอเรือกรันนะครับคุณพัชรินประมาณนี้ครับผม ต่อไปนะครับคุณพันธการนะครับพอพาน พอพานเยอะเลยนะครับนอหนู นะครับทอธงนะครับขออนุญาตยกปากกานะครับกอไก่สระอานะครับแล้วก็จบด้วยรอเรือนะครับคุณพันธการ ต่อไปนะครับ คุณชวลิตนะครับชอช้างชอช้างแบบนี้มั่งนะครับ วอแหวนนะครับลอลิงนะครับ อ่าจบอ่ายกปากกาดีกว่านะครับ แล้วก็มาจบด้วยต่อเต่านะครับ แบบนี้ชวลิตนะครับ หรือถ้าเกิดว่าไม่ยกปากกาเนาะผมก็จะเขียนแบบนี้ชอช้าง วอแหวนลอลิงนะครับ แล้วก็จบด้วยต่อเต่านะครับชวลิตนะครับใส่สระอิไม่ต้องก็ได้หรือจะใส่ก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับคุณบุญเรืองนะครับบอยไม้นะครับ ยอหญิง นะครับสระเอนะครับ แล้วก็รอเรือออ่างนะครับ จบด้วยงองูนะครับ คุณบุญ สระอือเขียนแบบนี้นะครับ คุณบุญเรืองประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ชื่อของคุณศิวกรนะครับสอสลานะครับวอแหวนนะครับ ยกปากกานะครับ แล้วก็กอไก่จบด้วยเรือนะครับ คุณศิวกรประมาณนี้ ชื่อต่อไปนะครับ คุณพงศกรนะครับ พงศกรพอพาน นะครับ งองู นะครับสอสลา กอไก่นะครับ จบด้วยรอเรือนะครับ คุณพงศกร ต่อไปนะครับ คุณกรกฎ กรกฎตัวนี้เขียนแบบนี้กอไก่นะครับ รอเรือ ตัวนี้รอเรือนะครับหางแบบนี้หน่อยก็ได้นะครับ แล้วก็กอไก่จบด้วยต่อเต่านะครับ คุณกรกฎ ต่อไปนะครับ คุณพิภพนะครับพอพาน พอสำเภานะครับ แล้วก็จบด้วยพอพานนะครับ คุณพิภพ ต่อไปนะครับ คุณธรรมรสนะครับ ธรรมรสใช้ตัวนี้นะครับทอทง รอหันนะครับมอม้านะครับรอเรือนะครับ จบด้วยสอเสือนะครับ คุณธรรมรส ต่อไปนะครับ คุณสุวัฒน์นะครับสอเสือ วอแหวนนะครับทอเท่านอหนูกรันนะครับ คุณสุวัฒน์ประมาณนี้อย่าลืมจุดครับผม ต่อไปนะครับ คุณชาญณรงค์นะครับ ชาญณรงค์ชอช้าง สระอายอหญิงนะครับนอนเนน รอเรือนะครับยกปากกางองูคอควายกรันนะครับ คุณชาญณรงค์ ชาญตัวนี้อาจจะใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับ คุณสรรเพชรนะครับสอเสือ นะครับ แล้วก็รอหันนะครับ ใช้สองอย่างเนาะแล้วก็คอควายกรันนะครับ อันนี้คำว่าสัน นะครับ แล้วก็คำว่าเพชรสระเอพอพานนะครับชอช้างนะครับ จบด้วยรอเรือนะครับ คุณสรรเพชรประมาณนี้ ต่อไปนะครับ คุณยศไกรนะครับ ยอยักษ์ สอสลานะครับปุ๊บแล้วก็ต่อด้วยสระไอนะครับสระไอไม้มะลายนะครับ แล้วก็ต่อด้วยกอไก่จบด้วยเรือนะครับ คุณยศไกรประมาณนี้นะครับ ต่อไปคุณสุนันทานะครับ สุนันทาสอเสือ นะครับนอหนู นอหนูตัวหนึ่งทอทหารจบด้วยสระอา แบบนี้ก็ได้สุนันทาประมาณนี้นะครับ ต่อไปคุณสุไลมานนะครับ สุไลมานสอเสือแบบเดิมนะครับ แล้วก็ลอลิงลอลิงผมขออนุญาตยกปากกาเนาะ แล้วก็ยอยักษ์งอม้าสระอา แล้วก็จบด้วยนอหนูนะครับ คุณสุไลมานประมาณนี้ครับผม ต่อไปนะครับ คุณเบญยรัตน์ อันนี้เขียนเขียนแปลกหน่อยนะครับสระเอนะครับบัวใบไม้นะครับ ยอหญิงนะครับ แล้วก็ยอหญิงอีกตัวหนึ่ง รอเรือผมขออนุญาตยกปากกานะครับสอสลา นะครับมอม้าสระอีแล้วก็กระลันนะครับ คุณเบญยรัตน์ คุณเบญยรัตน์ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ คุณ ภัครดานันท์ ภัครดานันท์พอสำเภานะครับ คอควายนะครับลอลิงนะครับยกปากกาดอเด็กสระอานอหนู นะครับนอหนูตัวหนึ่งจบด้วยทอทหารกลันนะครับคุณภัคลดานันประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับคุณธนกรทอทงนะครับ นอหนูกอไก่นะครับแล้วก็จบด้วยรอเรือนะครับคุณธนกรต่อไปคุณสลันพรนะครับสอสลา นะครับรอเรือนะครับนอนเนน พอพานนะครับแล้วก็จบด้วยรอเรือนะครับคุณสลันพรแล้วก็ชื่อสุดท้ายของคลิปนี้นะครับชื่อของคุณ พุทธชาตินะครับพุทธชาติพอพาน นะครับแล้วก็ ทอทหารทอธงนะครับชอช้าง ยกปากกาเลยนะครับสระอาจบด้วยต่อเต่าสระอินะครับคุณ พุทธชาติประมาณนี้นะครับโอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็ฝากดูคลิปในส่วนของ เพจหรือว่าช่องของ PIEN PA PAI ด้วยก็แล้วกันนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ร่ำรวยทุกท่านนะครับถึงแม้จะไม่ถูกหวยแต่ก็ยังไงก็ขอให้มีเงินทองใช้เยอะๆนะครับมีเงินทองเก็บเยอะๆนะครับโชคดีมีชัยรวยๆกันทุกท่านครับผมสวัสดีครับ